ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม ผมเชื่อว่าก็ คงมีแหละ
อืม
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเอาเวลาของครอบครัวเอาเวลาของภรรยา
ครับ
มาเสียสละให้กับสังคม
อืม พี่กันกำลังหลั่งน้ำตาเพื่อเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับตอนนี้
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมทำผิดพลาดกับครอบครัว ตรงที่ผมไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเกลียดผมหรือห้ามผมว่าอย่าออกไปช่วยสังคมนะ อย่าออกไปทำอะไรนะพวกเขาพร้อมสละเวลาของตัวเองให้ผมไปช่วยสังคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หรือหยุดไปให้ครอบครัว
อืม
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
เออบอกลูกสาวกับภรรยาหน่อยครับอาๆน้องหมี่เกี๊ยว
<laughs> เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวแล้ว <laughs> มันทรงตัวลำบากที่หายเลยปะ
ครับ
มีเกียวลูก วันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า และถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่กัน
สู้ๆนะพี่กัน
ได้
เป็นกำลังใจ
เข้าใจ
ได้
ให้ครับ
เลยอ่ะทางที่หน้าเหมือนเราแท้ๆเนาะ
โอเค